ปีนี้เราหันมาเล่นโรงพยาบาลใหญ่ดูบ้างจริงสอง สองโรงพยาบาลที่เรามองว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคือ บี เอช กับ BDMS เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันผมผมมองเป็นหุ้นในกลุ่ม turnaround เลยนะแล้วก็ปีปีหกห้าเนี่ยถือเป็นปีที่น่าจะมีกำไรเติบโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับแนะนำในเชิงปัจจัยพื้นฐานอาจจะให้เป็นเก็งกำไรนะครับ
ครับเอาละครับขยับไปถึงสามหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียเวลท์โดยคุณเอกคุณเบญจพลสุทธิ์วนิชในวันนี้ไปเริ่มกันที่ตัวแรกครับคุณเอกครับ
ครับตัวแรกที่เราเลือกมาเป็นตัวของ BDMS นะครับก็จริงๆแล้วจะเป็นท่านจะเป็น top pick ของกลุ่มโรงพยาบาลของเราในปีนี้นะครับปีที่แล้วเราเชียร์ ซี เอช จี บี ซี เอช มาแล้วนะครับเพราะสถานการณ์ในเรื่องของโควิด สิบเก้า ก็ช่วยเขาค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้เราหันมาเล่นโรงพยาบาลใหญ่ดูบ้างจริงสอง สองโรงพยาบาลที่เรามองว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคือ บี เอช กับ BDMS เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะคล้ายๆกันแต่เราเลือก บี เอช มาเอ่อ BDMS มาเป็นหุ้นเด่นนะครับเพราะว่าเรามองว่าในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับโอกาสที่ผลประกอบการยังคงเติบโตเนี่ยนะครับยังเป็นไปได้สูงอยู่นะครับก็เป็นโมเมนตัมเชิงบวกที่ดีต่อเนื่องจากในช่วงของไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นผลจากเรื่องของการเปิดประเทศนะครับซึ่งเราเปิดมาตั้งแต่ช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะครับปีหกสี่ก็ทำให้ผู้ป่วยต่างชาติเนี่ยมี fly in เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็ในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีการกลับมาใช้มาตรการ Test and Go นะครับซึ่งตรงนี้ก็อำนวยความสะดวกให้กับคนต่างชาติที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตรงนี้เองก็เป็นภาพสะท้อนได้ค่อนข้างดีนะครับต่อต่อต่อผลประกอบการนะครับซึ่งสะท้อนออกมาจากในเรื่องของอัตราการครองเตียงนะครับที่อยู่ที่เกิดขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมปีหกห้านะครับผู้ป่วยที่ไม่เกี่ยวกับโควิดนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับอัตราการครองเตียงเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยในไตรมาสสี่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนส่วนอัตราการครองเตียงที่เกี่ยวกับ ผู้ป่วยโควิดเนี่ยนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นจากค่าเฉลี่ยในในช่วงของไตรมาสสี่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าขึ้นขึ้นในทุกหมวดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของผลประกอบการผลประกอบการไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าก็คงดูดีนะครับในปีหกห้าเนี่ยนะครับทั้งปีเนี่ยบริษัทตั้งเป้าเติบโตรายได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีปัจจัยบวกทั้งในเรื่องของจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นนะครับทั้งในส่วนของมาตรการรัฐนะครับทั้งทั้งในส่วนของของของบริษัทเองนะไอ้ของตัวโรงพยาบาลเองนะครับที่มีความร่วมมือในการขยายลูกค้าในกลุ่มประกันนะครับซึ่งตรงนี้มีการขยายแล้วก็มี partner เพิ่มขึ้นมาอีกสองที่นะครับก็ตรงนี้ก็จะช่วยในส่วนของของรายได้ที่เพิ่มขึ้นได้นะครับนอกจากนี้เองตัวของ BDMS เองก็มีตัวของ BDMS Healthcare Ecosystem นะครับก็จะให้บริการในส่วนของ Digital Healthcare นะครับตรงนี้รายได้ก็จะเข้ามาในช่วงของครึ่งปีแรกของปีหกห้านะครับทั้งปีเนี่ยนักวิเคราะห์เรายังคาดการณ์ว่ากำไรนั้นยังคงเติบโตได้ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็
ครับ
ถือว่าเป็นเป็นเป็นบริษัทที่ที่ค่อนข้างจะมั่นคงนะครับในภาวะแบบนี้นะครับเติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าโอเคนะนะครับก็ก็เลือกมาเป็นหุ้นเด่นนะครับมีการประกาศจ่ายเงินปันผล ในปีในปีหกสี่ไปนะครับประมาณสักยี่สิบตังค์นะครับก็จะขึ้นเครื่องหมายวันที่เก้านี้นะครับแล้วก็จ่ายวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนะครับก็ให้คำแนะนำซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดบาทครับ
ครับนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับขยับมาดูหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียเวลท์เป็นตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเราเลือกมาเป็นตัวของ Home Pro นะครับวันนี้เราเลือกหุ้นค่อนข้างจะ play safe นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ต้องต้องต้องยอมรับนะครับว่าก็ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ผมผมมองเป็นหุ้นในกลุ่ม turnaround เลยนะแล้วก็ปีปีหกห้าเนี่ยถือเป็นปีที่น่าจะมีกำไรเติบโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับในแนวโน้มในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับ same store sales growth เนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็อันนี้เป็นภาพภาพที่ดีต่อเนื่องจากในช่วงของไตรมาส สี่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นผลจากเรื่องของการคลายล็อกดาวน์นะครับแล้วก็เรื่องของมาตรการของทางภาครัฐด้วยนะครับก็ถือว่าเข้ามาช่วยได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับก็หมดหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็รอตัวเลขรายงานออกมาอยู่นะครับซึ่งมีตัวเลขคร่าวๆมาจากกระทรวงพาณิชย์บ้างแล้วว่าการจับจ่ายใช้สอยในช่วงของเดือนมกราคมก็กุมภาพันธ์เนี่ยออกมาถือว่าดีมากตรงนี้ก็จะเป็นภาพสะท้อนออกมาที่ตัวของผลประกอบการในช่วงไตรมาสหนึ่งด้วยนะครับที่เราคาดว่าจะออกมาดีทั้งปีเนี่ยเราเชื่อว่าปีนี้ยังไงเป็นปีที่ไม่น่าจะมีล็อกดาวน์แล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นทุกสาขานะครับทุกทุก ทุกส่วนของ Home Pro เนี่ยนะครับน่าจะกลับมาเดินเครื่องเต็มที่นะครับแล้วก็ยอดขายน่าจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาเต็มที่ด้วย ในปีหกห้าเนี่ยเขาก็มีแผนที่จะเพิ่มสาขาเพิ่มอีกเจ็ดสาขานะครับเป็น Home Pro สองสาขานะครับแล้วก็ Mega Home อีกห้าสาขานะครับตรงนี้เองก็จะเป็นการตอบรับในเรื่องของการฟื้นตัวด้านเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนะครับคาดหมายตัวของ Same Store Sales Growth ในปีนี้เติบโต ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่า Conservative นะเพราะว่าจริงๆภาพเนี่ยน่าจะเติบโตได้มากกว่าตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่นักวิเคราะห์เราก็ประเมินบนภาพที่ค่อนข้างจะ Conservative เนี่ยนะครับก็ยังเห็นตัวของกำไรในปีหกห้าเนี่ยที่เติบโตค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่เรายังยังยังมอง Home Pro เนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดูดีอยู่นะครับมีการประกาศจ่ายเงินปันผลออกมานะครับยี่สิบตังค์เหมือนกันนะครับก็จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ยี่สิบเมษายนนี้นะครับแล้วก็จ่ายเงินปันผลวันที่หกพฤษภาคมนะครับก็ยังให้ให้ราคาเป้าหมายในเชิงปัจจัยพื้นฐานเอาไว้ที่สิบแปดบาทนะครับยังให้คำแนะนำซื้อเช่นเดิมครับ
ครับแนะนำซื้อ Home Pro เป้าพื้นฐานปลายปี สิบแปด บาท ผ่านไปสองครับ ไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ คุณเอกครับ
ครับตัวของ ซี พี โอ นะครับก็เชียร์เชียร์มาอย่างต่อเนื่องนะในช่วงเดือนที่ผ่านมาสำหรับตัวของ ซี พี โอ นะครับก็ขึ้นมามากพอสมควรแต่ยังมี upside อยู่นะครับอาจจะ upside เหลือไม่ได้เยอะมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในคำแนะนำในเชิงปัจจัยพื้นฐานเราอาจจะให้เป็นเก็งกำไรนะครับแต่ว่า ผมมองอย่างนี้นะผมมองว่า เศรษฐกิจปีนี้บ้านเราอ่ะ ถ้าจะโตเนี่ยผมว่าโตมาจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็เชื่อไว้เลยว่าถ้าเขามีมาตรการใหม่ออกมาเนี่ยนะครับ ซี พี โอ เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ผมเชื่อว่าทั้งเราแล้วก็ Consensus เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับ กำไรแล้วก็ราคาเป้าหมายในอนาคตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าเอาภาพณปัจจุบันก่อนดีกว่านะครับภาพปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าดูดีนะครับแล้วก็ผลประกอบการในช่วงของไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็คาดหมายว่าจะดูดีด้วยนะครับ
ครับ
Same Store Sales Growth ในช่วงของเดือนมกราคมกับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยน่าจะเติบโต year on year เนี่ยใกล้ๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับแล้วก็ในในเรื่องของปีนี้ธุรกิจของเขาเองทั้งในส่วนของค้าปลีกค้าส่งเนี่ยนะครับผ่านแมคโครแล้วก็ตัวของ
ครับ
Lotus เนี่ยน่าจะมีรายได้ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยอันนี้ก็เป็นการฟื้นตัวตามภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเลยนะครับผลประกอบการนะครับก็น่าจะรับรู้ในส่วนของกำไรจาก Lotus เข้ามาเต็มเนี่ยเป็นไตรมาสแรกจะเป็นการรับรู้ผ่านตัวของแมคโครเข้ามานะครับก็ตรงนี้เองก็จะถือว่าถือว่าช่วยช่วยในส่วนของการเติบโตของกำไรได้ได้มากพอสมควรนะครับผลประโยชน์ทางอ้อมนะครับจากเรื่องของมาตรการช็อปดีมีคืนนะครับผ่านตัวของเซเว่นเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผ่านแมคโครโลตัสเข้ามาเนี่ยอันนี้เต็มๆมากกว่านะครับจริงๆตัวแมคโครเองก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เราสนใจเพียงแต่ว่านักวิเคราะห์เรายังไม่ได้ cover รุ่นตัวนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เราเชียร์ ซี พี โอ ไปก่อนนะครับก็ยังถือว่า เติบโตได้ดีนะครับแล้วก็แล้วก็ทั้งปีเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เราก็ยังคง คาดการณ์นะครับในส่วนของกำไรในปีนี้เติบโตประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเติบโตค่อนข้างมากนะครับปีนี้เราคาดหมายแล้วว่าไม่มีน่าจะมีล็อกดาวน์แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของโอไมครอนเนี่ยผมว่าตอนนี้ทุกคน ignore แล้วมั้งนะครับเพราะว่ามีวัคซีนแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนก็ใส่หน้ากากนะครับแล้วก็มีมีมีความรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวมากพอสมควรนะครับติดก็อาจจะมีอาการไม่มากเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ concern เรื่องใหญ่ละนะครับก็ยังให้คำแนะนำเป็นเก็งกำไรอยู่แต่ว่าเชื่อว่าแนวโน้มตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะครับก็คงราคาเป้าหมายเอาไว้อยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบบาทครับ
เป้าพื้นฐานปลายปี
ครับ
เจ็ดสิบ ถูกต้องนะครับคุณเอกครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับ นี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับ สัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่สองของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไร โดยคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับ วันเสาร์ ยี่สิบหก มีนาคม เก้านาฬิกาถึงเที่ยง และตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีก สอง รอบนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สมัครหลักสูตรนี้ ยี่สิบ ท่านแรกได้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ